สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot_mint569 กันนะคะทุกคนวันนี้ค่ะเราเป็น Pick a Number นะคะทุกคนเลือกค่ะทุกคนว่าคุณจะเลือกหมายเลข1นะคะหรือว่าหมายเลข2นะคะทุกคนวันนี้แม่หมอจะมารีวิวอันนี้ด้วยนะคะทุกคนแหวนนะคะแหวนนกฮูกนะคะกับแหวนงูนะทุกคน คนนิ้วสั้นก็ใส่ได้ค่ะเนี่ย นะคะ สามารถกดได้นะคะทุกคนถ้าใครสนใจนะคะทุกคนปีนี้ปีงูด้วยเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะสำหรับคนที่เลือกหมายเลข1นะคะ ไพ่เขามีอะไรอยากจะบอกคุณนะคะ Seven of Wands ค่ะคุณเป็นคนที่มีความหนักแน่นในอุดมการณ์ของตัวคุณเองเนาะเวลาคุณทำอะไรแล้วเนี่ยคุณจะตั้งมั่นตั้งใจมากๆเลยค่ะทุกคนแล้วคุณเนี่ยจะไม่ล้มเลิกนะคะจนกว่าสิ่งที่คุณอยากจะทำเนี่ยมันจะบรรลุเป้าหมายนะคะทุกคน คุณเป็นคนที่เรียกได้ว่าถ้าเกิดว่ามีใครมาพูดให้คุณล้มเลิกงานของคุณกระทันหันอะไรเงี้ยคุณเป็นคนหนึ่งที่คุณจะไม่ฟังค่ะคุณมีจุดยืนที่ชัดเจนที่มั่นคงนะคะ ใบต่อไปค่ะ Page of Swords เห็นไหมคุณเป็นคนที่มีจุดยืนของตัวเองชัดเจนนะคะเป็นคนที่หัวดื้อนะคะบางทีคนที่ผู้ใหญ่ที่เขามองว่าเข้ามาหาคุณเขาจะมองว่าคุณเป็นเด็กดื้อจังคุณเป็นเด็กที่ไม่ฟังใครอะไรเงี้ยคุณเป็นคนที่มีสัญชาตญาณมีเซนส์ในการตัดสินใจที่ค่อนข้างดีชัดเจนแล้วเวลาคุณตัดสินใจอะไรแล้วมันเป็นสิ่งที่คุณคิดไว้แล้วว่ามันใช่คุณจะทำสิ่งนั้นนะคะ เป็นคนจริงจังคนหนึ่งนะทุกคน ถือว่าดีนะ มีโอกาสประสบความสำเร็จสูงนะทุกคน เห็นไหม Six of Wands พูดถึงความสำเร็จความสำเร็จมาเลยนะคะทุกคนในเรื่องของการที่คุณจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณมีโกคุณมีเป้าหมายที่ชัดเจนคุณมีสเต็ปการงานที่คุณจะไปได้อย่างชัดเจนแล้วเดี๋ยวคุณจะประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนนะคะคุณจะได้รับการสนับสนุนจากบุคคลที่เขาอาจจะเคยคิดว่าคุณเป็นคนดื้ออะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วถ้าเกิดว่าคุณทำสำเร็จเสร็จปุ๊บคุณสามารถทำให้เขาเห็นได้ว่าอุดมการณ์ของคุณสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณลงมือทำนั้นนะคะเป็นเส้นทางของตัวคุณโดยแท้จริงนะคะเขาจะไม่สบประมาทคุณเลยนะเมื่อคุณเอาความประสบความสำเร็จมาให้เขาดูอะไรเงี้ยค่ะ The Lover ค่ะทุกคน เอ๊ะ แป๊บหนึ่งนะทุกคน อันนี้น่าจะเป็น2ถ้วยนะคะ2ถ้วยค่ะคุณเป็นคนที่เวลาคุณตัดสินใจเลือกที่จะทำอะไรแล้วคุณจะเลือกด้วยความรักเนาะ เลือกด้วยความรักเลือกด้วยความรู้สึกชอบอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะทุกคน เพราะเดี๋ยวนี้มันมีกรอบบรรทัดฐานสังคมอะไรบางอย่างแล้วถ้าเกิดว่าคุณสามารถที่จะ ปฏิเสธกรอบนั้นออกมาได้ ถือว่าคุณเป็นคนที่ ทำตามใจได้ดีอะค่ะทุกคนเนี่ย Eight of Wands เอ้ย Eight of Swords เห็นไหมคะในเรื่องของการคิดตัดสินใจคุณมีความเด็ดเดี่ยวมีความเด็ดขาดในการใช้ความคิดเป็นเรียกได้ว่าคุณเป็นคนหัวรุ่นใหม่เป็นคนรุ่นใหม่ที่หัวทันสมัย อารมณ์ประมาณนั้นอะทุกคน Temperance ค่ะทำเกี่ยวกับ ต่างชาติต่างที่ต่างถิ่นดีนะคะ การที่ไม่อยู่กับที่ก็ดีเช่นเดียวกัน ในเรื่องของการปรับตัวคุณเป็นคนที่ปรับตัวได้ค่อนข้างเก่ง ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานการณ์ใดในยุคใดในการใดก็แล้วแต่คุณเป็นคนที่ปรับตัวได้เก่งมากๆนะคะ ลื่นไหลตามสถานการณ์ต่างๆได้ดี นะคะ10ถ้วยนะคะ ความอุดมสมบูรณ์ความมีความสุขในชีวิตนะคะกำลังจะมาหาคุณเนาะ เกี่ยวกับต่างประเทศแน่นอนทุกคนบางคนอาจจะเกี่ยวกับต่างประเทศต่างชาติต่างภาษาทำเกี่ยวกับบัญชี เกี่ยวกับเอกสารด้านต่างประเทศอะไรเงี้ยการแปลภาษาอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เช่นเดียวกันเนาะส่วนใหญ่จะเป็นในทางเส้นทางของยุโรปอเมริกาอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะทุกคนนะคะ โอเคสำหรับคนที่เลือกหมายเลข1นะคะ ต่อไปจะเป็น ไพ่แนะนำค่ะ ไพ่นะคะโปรดแนะนำคนที่เลือกหมายเลข1หน่อยนะคะ คุณได้ใบนี้ค่ะทุกคน คุณเป็นคนที่เรียกได้ว่าเป็นคนที่รักธรรมชาติเนาะรักสิ่งแวดล้อม แล้วคุณก็รักที่จะพัฒนาตัวเองด้วยนะคะ คุณเป็นคนที่เซนส์คุณดีมากๆในเรื่องของการที่คุณสามารถอ่านใจคนได้อ่านใจสภาวะ แวดล้อมรอบข้างได้ อ่านสภาพอากาศได้คุณรู้ว่าเมื่อไหร่ฝนจะตกอะไรเงี้ยโดยที่คุณสามารถรับรู้ได้จากอุณหภูมิผ่านผิวหนังร่างกายของคุณอะไรเงี้ยค่ะหรือว่าบางคนคุณสามารถที่จะอ่านความรู้สึกของสัตว์ ป่าได้หรือว่าบางคนคุณอาจจะเป็นสัตวแพทย์ก็ได้สัตวบาลนะคะเป็นคนที่ทำงานต่อสู้เกี่ยวกับมูลนิธิสัตว์ก็ได้หรือว่าบางคนอาจจะทำงานเกี่ยวกับที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมเกี่ยวข้องกับสัตว์อะไรเงี้ยทุกคนเนาะคุณสามารถ ที่จะเชื่อมต่อกับจิตใจของภูเขาได้ดีแล้วคุณสามารถช่วยเหลือภูเขาได้ นะคะทุกคนอารมณ์ประมาณนั้นเลยนะคะ โอเค สำหรับคนที่เลือกหมายเลข1นะคะแม่หมอขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีค่ะ ถ้าใครสนใจแหวนนะคะทุกคนสามารถกดได้ที่ตะกร้านะคะทุกคน แหวนสามารถปรับได้นะคะต่อไปหมายเลข2ค่ะคนที่เลือกหมายเลข2 Six of Cup ค่ะ คนเก่าๆเพื่อนเก่าๆเพื่อนร่วมงานเก่าๆ บางทีเขาอาจจะเข้ามาวนเวียนในชีวิตคุณในช่วงนี้ก็เป็นไปได้นะคะทุกคนเนาะหรือว่าช่วงนี้คุณจะได้รับความช่วยเหลือได้รับมิตรภาพดีๆ จากเพื่อนเก่าของคุณอะไรเงี้ยคุณอาจจะได้รับความช่วยเหลือจาก เพื่อนของคุณที่เคยห่างกันไปนานมากแล้วอะไรเงี้ยค่ะ Ten of Pentacles ค่ะในเรื่องของ การเงินช่วงนี้การเงินของคุณจะถึงจุดสูงสุดบางคนอาจจะได้รับโชคอะไรบางอย่างจากครอบครัวของคุณปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาพ่อแม่ของคุณอะไรก็ได้เนาะบางคนอาจจะได้รับในเรื่องของมรดกนะคะมรดกที่ดินมรดกที่ เป็นชิ้นใหญ่ๆอ่ะทุกคน อันนี้เป็น Page of Wands นะทุกคนในเรื่องของการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ เพราะมันเป็น Princess อะทุกคน คุณจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆซึ่งมันจะต้องใช้ระยะเวลาค่อนข้างเยอะนะคะทุกคนในการที่คุณจะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง คุณเป็นคนที่มีความทะเยอทะยาน มีความมีหัวล้ำก้าวหน้าที่ค่อนข้างดี เป็นคนที่มีความคิดอะไรแล้ว แล้วคุณมีความมั่นใจในตัวเองว่าคุณจะไปในทิศทางนั้นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นคนที่วางแผนการงานได้ดี การเรียนได้ดี บางคนช่วงนี้คุณอาจจะเริ่มต้นการเรียนอะไรบางอย่างที่คุณจะนำมาต่อยอดกับธุรกิจครอบครัวที่บ้านของคุณก็ได้ นะคะ ต่อไปค่ะ 7ไม้เท้าคล้ายๆกองแรกนะทุกคนในเรื่องของความคิดที่คุณมีความหนักแน่น ในกรอบในระเบียบที่คุณตั้งไว้เป็นของตัวคุณเอง คุณจะมีกฎระเบียบความคิดอะไรของตัวคุณเองที่ คุณจะสามารถ control ได้ คุณสามารถจัดการกับสิ่งที่คุณเชื่อมั่นได้ว่าคุณเชื่อมั่นและตั้งมั่นในสิ่งนั้น คุณอยากจะทำสิ่งนี้ให้สำเร็จ คุณก็จะทำมันได้อย่างสำเร็จค่ะทุกคน เนาะ แต่มันต้องใช้เวลา ระยะเวลาค่อนข้างยาวนาน เพราะคุณเพิ่งเริ่มต้นทำนะคะสำหรับบางคนเนาะ บางคนเพิ่งเริ่มต้นทำมันอาจจะใช้เวลานานหน่อย แต่ว่าคุณจะมีความ happy เมื่อคุณได้ทำสิ่งนั้นนะคะ Three of Pentacles ค่ะ ในเรื่องของ คุณจะได้เจอกับ partner ที่ดี เจอกับคนที่คอย support คุณนะคะ ที่ดีนะคะทำเป็นคิดในทิศทางเดียวกับตัวของคุณนะคะ แล้วคุณจะรู้สึกว่าคุณโชคดีจังที่คุณเจอ partner คนนี้อะไรเงี้ย Page of Pentacles เห็นไหมบางคนอาจจะเริ่มต้นทำธุรกิจเล็กๆ อะไรบางอย่างของตัวคุณเองนะคะ บางคนอาจจะทำในเรื่องของ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวแม่หมอขอดูไพ่ดิ บางคนอาจจะทำในงานของสายครีเอทีฟก็ได้นะทุกคน งานครีเอทีฟ งานสวน งานร้าน อาหาร ร้านคาเฟ่เล็กๆ อะไรเงี้ยนะคะทุกคนที่มันเป็นการแบบเยียวยาจิตใจคนอะไรเงี้ย นะคะ ซึ่งทำได้ทุกคนทำได้นะ แต่ว่าเหมือนว่าตัวคุณยังติดกรอบกับอะไรบางอย่าง เหมือนว่าอาจจะติดในเรื่องของการเงิน ติดในเรื่องของ คนรอบข้างคุณอาจจะไม่ค่อยอยากให้ตัวคุณเองทำอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะเนี่ย นะคะ แต่มันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างอย่างแน่นอน เพราะมันขึ้นเดทขึ้นมานะทุกคนเนี่ย มันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างขึ้นมาจากความคิดที่คุณคิดว่าคุณออกจากนอกกรอบของคุณเองไม่ได้หรอก เร็วๆเนี่ยคุณจะออกจากนอกกรอบของตัวคุณเองได้ แล้วสิ่งที่คุณทำมานะคะ อะไรก็แล้วแต่ที่คุณทำมาแล้วช่วงที่คุณรอเป็นอ่ะทุกคนรอให้มันออกดอก รอให้มัน เกิดผลผลิตให้มันเงินงอกอ่ะทุกคน คุณสามารถรอได้นะคะ แล้วมันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเกิดขึ้น ยินดีด้วยค่ะ คุณจะมีชื่อเสียง คุณจะมีความสมหวังในด้านการงานการเรียนอะไรบางอย่าง มันจะไปได้ด้วยดีเลยค่ะ แต่มันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเข้ามานะ อาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงทางด้านความคิดของคุณก็ได้นะคะ คนที่เลือกหมายเลข2 เดี๋ยวเรามาดูไพ่ แนะนำกันค่ะ ไพ่แนะนำคุณมีอะไรอยากจะแนะนำคุณนะคะ ที่เลือกหมายเลข2คุณได้ใบนี้ค่ะทุกคน ในเรื่องของช่วงนี้ให้คุณพยายามเชื่อมต่อกับจิตภายในของคุณเนาะ พยายามทำสมาธินะคะ พยายาม อันเนี้ยทุกคนมันเหมือนเป็นการ น้อมรับ การเชื่อมต่อ แล้วก็มันจะมีการสื่อสารอะไรบางอย่างที่มันเกี่ยวข้องกับความรักความเมตตาความกรุณา นะคะ จาก จักรวาลจาก ดีวาย นะคะ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาปกปักรักษาคุ้มครองคุณนะคะ เขาอยากที่จะเชื่อมต่อกับคุณเพื่อที่ มันจะมี อะไรบางอย่าง ภูมิปัญญาหรือว่าการตื่นรู้อะไรบางอย่างที่มันจะเข้ามาหาคุณในเร็วๆนี้นะคะ เพราะฉะนั้นมันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างมาหาคุณในเร็วๆนี้อย่างแน่นอนเนาะ เพราะว่าแม่หมอคิดว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านความคิด คุณจะตื่นรู้อะไรบางอย่างแล้ว โลกของคุณกำลังจะเปลี่ยนไป เมื่อคุณเชื่อมต่อกับ จิตภายในของคุณ หรือว่าเชื่อมต่อกับเทวดาประจำตัวของคุณได้อะทุกคน เนาะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนเห็นไหม ให้คุณแบบ เปิดรับอะทุกคน เปิดรับพลังภายนอกอะค่ะ เนาะ จากจักรวาลที่เขาจะส่งมาหาคุณในเร็วๆนี้นะคะ ทุกคนขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ คนที่เลือกหมายเลข2นะคะ คลิปนี้ลาไปแล้วนะคะ ทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมแหวนนะทุกคน บ๊ายบายค่ะ